สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้เอาลูกบาสนะครับของ Spalding นะครับ ที่ทำการ collab กับ Space Jam มาให้ดูกัน มันพิเศษยังไง ไอ้ลูกบาสลูกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะที่เขาใส่กล่องมาอย่างนี้ก่อนนะ อ่า นี่นะครับ ก็คือ กล่องที่เขาให้มา ก็คือตัวนี้จะเป็นไซส์ ยี่สิบเก้าจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วเขียนว่า full size เนาะ อ่า นะครับ กล่องก็จะมีแบบลายการ์ตูนนะครับของ เอ่อ หนังเนาะ Space Jam นะครับ สอง เนาะ อ่า นะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวการ์ตูน ส่วนด้านหลังครับ อ่า อย่างนี้ ด้านบนนะครับจะเขียนว่า อ่า Spalding นะครับ ส่วนตรงนี้ ตัวนี้เป็น พิเศษนะครับ เป็นตัวพิเศษของ Spalding ที่ออกมาในช่วงของหนัง Space Jam ออกนะครับ ก็ออกมาได้สักพักนึงละ พอดีผมเพิ่งซื้อมานะครับ เขาก็ออกมาค่อนข้างจะ ยังไงอะถ้าเป็นตัวแบบอย่างเงี้ย ที่มัน พิเศษแบบนี้นะครับ เขามีอยู่สองแบบ อืม แต่อันนี้ผม ซื้อมาหนึ่งแบบนะ เอามาให้ดูกันนะครับ อ่ะ แกะออกมาง่ายดายจริงๆนะครับ อ่ะ โอเค มันพิเศษยังไงนะครับ อ่ะ ดูลวดลายกันก่อนดีกว่าเนาะ โอเค มาดูลวดลายกันครับ เรามาดูลวดลายกันก่อนนะครับ อ่า ตรงด้านหน้านะครับ ก็จะเห็นเงาเงาตรงนี้นะครับ เขียนว่า Space Jam เนาะ A New Legacy นะครับ แบบนี้นะ คือลูกบาสเป็นโทนสีดำนะครับ ลูกบาสลูกนี้ใช้สำหรับ Indoor และ Outdoor นะ อ่า เป็นไซส์ ไซส์อะไรอ่ะ บ้านเราไซส์เจ็ดเนาะ อ่า ตรงที่สูบลมนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เขาก็จะเขียน อ่า ด้านในนะ เขียนว่า อ่า Made in China นะครับ แล้วส่วนด้านบนเห็นไหม ก็จะบอกว่า Indoor Outdoor นะครับ ตัวนี้ก็มีโลโก้ Spalding อยู่ แล้วก็เขียนว่าไซส์เจ็ด นะครับ อืม ก็ ลวดลายเห็นไหมครับก็จะแบบเออเป็นลายแบบ สีสันนะครับแล้วก็ตัดด้วยเส้นสีเขียวเนาะ ลูกบาสลูกนี้นะครับไม่ไม่ใช่เป็นอ่าไม่ใช่เป็นยางนะต้องบอกไว้ก่อนนะ มันคือเป็นลูกบาสหนังเนี่ยเหมือนที่เรา ซื้อกันนะครับอย่าง ใครซื้อ Spalding ที่มันเป็นโลโก้สีสีทองอะไรเงี้ย หรือว่าโลโก้สีเงินเนี้ยนะครับก็คือเป็นลูกบาสหนังนั่นเองนะเนี่ยเนี่ยผิวเขานะแต่มันทำพิเศษนะครับเป็นโทนสีนี้ เนาะ ก็ จุดเด่นคือ มันก็คือลวดลายนะครับหนึ่งละคือลวดลายเนาะ ลวดลายของลูกบาสนะครับที่ให้มาเนี่ยอืม ก็จะมีตัวการ์ตูนพวกนี้อยู่ นะครับ ตัวลวดลายเนี่ยมันก็จะแบบปั๊มลงไปนะเนี่ยเออจะเป็นปั๊มลงไปแล้วก็มีลวดลายขึ้นมานะครับ ทุกคนก็จะบอกเฮ้ย แค่นี้เหรอ <laughs> ที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับ คือไอ้ลวดลายที่เราเห็นเนี่ยตัวเนี้ย Space Jam ตัวเนี้ย แล้วก็ ตรงนี้ Spalding ใช่ไหมแล้วก็ ตัวการ์ตูนเนี่ยทั้งสามตัวเนี่ย มันสะท้อนแสงนะครับหมายถึงว่าถ้าเราเล่นตอนกลางคืนเนาะ แล้วมีแสงไฟแบบ ยังไงอะแบบสลัวสลัวหน่อยนะครับลูกบาสลูกนี้นะครับไอ้ลายพวกนี้มันจะขึ้นมาเนาะมันจะทำให้เรามองเห็นนะครับเวลาเราเล่น บางคนไปเล่นสนามแบบกลางคืนกลางคืนเงี้ยเออแล้วมันมองไม่เห็นใช่ไหมนี่แหละครับเขาคิดมาให้เวลาเราไปเล่นแบบตอนกลางคืนเราเล่นได้นะครับไอ้ลูกบาสลูกนี้อ่านี่คือความพิเศษของลูกบาสลูกนี้นั่นเอง นะ ก็ ถ้าเล่นตอนเช้ามันก็จะเป็นปกตินะครับมันก็จะเห็นเป็นลูกเงี้ย เออมันก็แบบลวดลายธรรมดาเป็นสีสัน แล้วก็เป็นลูกบาสสีดำ มันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่พอกลางคืนเนี่ยมันโดนแสงไฟเนี่ยสาดเข้ามาเนี่ย มันจะสวยขึ้นมาทันทีนะครับ แต่อันนี้ผมก็ยังไม่เห็นของจริงนะนี่ผมเห็นแต่ในรูปนะครับที่เขาแบบโฆษณาไว้นะเออว่าลูกบาสลูกนี้มันสะท้อนแสงนะครับตัวที่เขา เป็นตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับว่ามันจะสะท้อนแสงยังไงนะเดี๋ยวผมจะลองดูเนาะ โอเคไปดูกันครับ อ่ะโอเคมาดูกันครับนี่เวลา กลางคืนนะครับมันจะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหม สีมันค่อนข้างจะแบบ เท่มากนะครับ ลูกบาสลูกนี้ นะ อ่ะ ลวดลายนะครับ ก็จะแบบมีแสงเล็กน้อยนะ ส่วน ตัวอ่า Spalding โลโก้ Spalding นะครับ นี่เห็นไหม เจ๋งไหม อ่านี่แหละครับ จุดเด่นของลูกบาสลูกนี้นะ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยออกสีเท่าไหร่นะ เนาะ เนี่ย ตัวกระต่ายเนี่ยก็ไม่ค่อยออกสีเท่าไหร่นะครับ แต่ลวดลายเขาก็ยังมีแบบ มี สีสันเด้งขึ้นมาอยู่นะ นี่นะครับ แต่ที่เราจะเห็นชัดๆก็คือ นี่เลย โลโก้ทั้งสองด้านนั่นเองนะครับ ก็คือโลโก้หนึ่งเป็น Space Jam เนาะ อีกโลโก้หนึ่งเป็น เอ่อ Spalding นะครับ นี่ มันสุดจริงๆนะครับ สวยจริง ผมว่าเออ เขาท่ามากครับ มันทำมันคิดออกมาได้เนาะ ก็ยังไม่เคยเห็นลูกบาส รุ่นไหนนะครับ ที่เขาทำออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะ อ่านะครับ ก็จะเป็นลุงๆแบบนี้นะ เออ เนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงครับสำหรับลูกบาสพิเศษลูกนี้ เออ ผมว่ามันเท่นะเวลาไปเล่นกลางคืนเห็นไหมแสงมันจะแบบ เป็นลุ้งออกมาเลยอ่ะเออผมก็ไม่คิดว่ามันจะ ทำได้ขนาดนั้นนะครับ ก็ ถือว่าโอเคคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ลูกนี้ราคาจริงๆแล้วอยู่ประมาณ สี่สิบห้าเหรียญหรือไงนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วผม ได้ส่วนลดนะครับประมาณสิบเหรียญเนาะมันก็เลย ตกอยู่บ้านเราน่าจะลูกละพันได้นะครับลูกนี้นะเออน่าจะลูกละพันได้ ก็วันนี้ก็เอาลูกบาสมาฝากนะครับโอเคส่วนวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันสวัสดีครับ